การสร้างกล้ามเนื้อจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงนั้น สิ่งแรกที่มันต้องมีก็คือพลังงาน energy นั่นเอง พลังงานเราจะได้มาจากอะไร เราก็จะได้มาจาก สารอาหารที่เรากินไปในวัน อย่างเช่นพวกอาหารมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น เรา กินของพวกนี้เข้าไปเพื่อจะเป็นพลังงานให้เราได้ มีใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง ก็ถ้าให้เปรียบเทียบกับ พาหนะก็อาจจะเป็นเหมือนรถที่จะต้องมีน้ำมันอ่าอย่างเช่นโทรศัพท์อาจจะต้องมีแบตเตอรี่ในการที่จะเอามาใช้เป็นพลังงานในการจะทำให้มันทำงานได้นั่นเอง ร่างกายเราก็ต้องการแคลอรี่หรือว่าสารอาหารต่างๆ เพื่อจะมาทำให้ร่างกายเราทำงานได้นั่นเอง นั่นก็เป็น สิ่งหนึ่งที่จะทำให้กล้ามเนื้อเกิดขึ้นมาหรือว่าเพิ่มขึ้นมาได้นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้งาน การใช้งานจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้งานต่างๆ อย่างเช่นเราอยากได้กล้ามเนื้อไบเซป เราก็ต้องไปเล่นท่า bicep curl ใช่ไหม เพื่อให้กล้ามเนื้อมาทำงาน กล้ามเนื้อมันจะทำงานยังไง ก็คือเมื่อเราไปฝึกในมัดกล้ามเนื้อนั้นๆ เราต้องการจะทำให้กล้ามเนื้อมันนั้นทำงาน และต้องการจะทำให้มันถูกทำลาย แต่ไม่ได้ทำลายให้แบบ ขาดหรือว่าพังไปเลยนะ มันก็จะทำลายแบบ เหมือนกับอ่าเขาเรียกว่า muscle fiber อ่ะ มันจะมีเป็นในกล้ามเนื้อของเราอ่ะ มันจะมีรายละเอียดเล็กๆๆๆๆอยู่เยอะแยะมากมาย เราไปใช้งานกล้ามเนื้อนั้นเยอะๆ มันก็จะเกิดการทำงาน มันจะไม่ได้ทุบเพื่อที่จะทำลายให้แตกละเอียดหรือว่าพังไปเลย มันจะทุบๆๆๆแต่ว่ามันจะยังไม่พังทั้งหมด เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อเราได้ฟื้นฟูขึ้นมา เมื่อกล้ามเนื้อเราถูกทำลายไปในส่วนหนึ่งแล้ว ร่างกายมันก็จะสั่งงานว่าอ่า จะต้องพัฒนาให้มันมีความก้าวหน้าหรือว่าความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น พอเราสั่งงานอย่างนั้นปุ๊บ กล้ามเนื้อมันก็จะพยายามซ่อมแซมร่างกายของเราโดยการเอาสารอาหารต่างๆ ที่เรากินอ่ะไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ซึ่งหลักๆก็คือโปรตีนนั่นเอง แล้วก็จะมีเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกเกี่ยวกับฮอร์โมน บางคนอ่าเขาเรียกว่า ฮอร์โมนของเพศชายอ่ะมันจะมีการที่เรียกว่าช่วยให้กล้ามเนื้อ โตขึ้น อย่างเช่นอ่านักเพาะกายใช่ไหม คนจะมีบางคนที่ใช้สารกระตุ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์ เทรนโบโลน อะไรพวกนั้นอ่ะ ก็คือสารที่เป็นของเกี่ยวกับให้ฮอร์โมนอ่าเทสมันเทสตอสก็คือฮอร์โมนเพศชายมันหลั่งหรือว่าทำงานได้ดีขึ้นนั่นเอง มันจะเป็นตัวช่วยเร่งนั่นเอง มันจะไม่ใช่แบบเกิดจากธรรมชาติหรือว่าร่างกายของตัวเรา อันนี้ถ้าพูดถึงคนที่ใช้สารอื่นๆมาช่วย มันจะเหมือนเป็นตัว boost อ่ะ เหมือนเป็นเราติดในตัดรถอ่ะ เครื่องมันก็จะทำงานอ่าได้แรงขึ้นใช่ไหม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากตัวของเรา มันก็อาจจะส่งผลเสียอื่นๆ ตามมาอีกในอนาคตนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแขนงหนึ่ง หลายคนคิดว่า กล้ามมันจะขึ้นตอนที่เราเล่นในฟิตเนส เล่นในยิม เล่นในสวน หรือว่าตอนที่เรากำลังทำกิจกรรมอยู่ใช่ไหม แต่ความเป็นจริงแล้ว อ่ามันไม่ได้ขึ้นตรงนั้นนะฮะมันจะขึ้นช่วงเวลาที่เราพักผ่อน ช่วงเวลาที่ขึ้นเยอะที่สุดก็คือช่วงที่เรานอนหลับนั่นเอง แต่มันจะไม่ได้ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเป็นเหมือนป๊อปอายแบบนั้นอันนั้นคือแบบมันเป็นการ์ตูนนะฮะมันมันเร็วเกินไปมันจะขึ้นในระดับอ่าเขาเรียกว่าไมโครอ่ะคือมันขึ้นในระดับเล็กมากๆจนเราแทบจะไม่สังเกตเห็นนั่นเอง ซึ่งมันจะค่อยๆเป็นเนี่ยขึ้นแบบเนี้ยทุกวัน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 จนค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนมาสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆจนอ่าเราก็ได้ไซส์ที่เพิ่มขึ้นในอาจจะเป็นสามเดือนห้าเดือนอะไรในอนาคตกันไป นี่คือเกณฑ์คร่าวๆที่กล้ามเนื้อมันจะเพิ่มขึ้นได้นั่นเองซึ่งหลักๆก็คือต้องกินพลังงานเพื่อจะเอามาเป็นเชื้อเพลิงหรือว่าเป็นให้เราได้มี พลังงานในการจะไปออกกำลังกายหรือว่าซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ต่อมาก็คือการฝึกเราก็ต้องไปฝึกให้โดนกล้ามเนื้อมัดต่างๆถ้าเราอยากจะได้กล้ามเนื้อมัดไหนเราก็ต้องไปฝึกกล้ามนั้น แล้วก็ต่อมาก็คือการพักผ่อนนั่นเองกล้ามมันจะขึ้นตอนที่เรานอนเพราะฉะนั้นเราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอถ้าเราพักผ่อนน้อยมันก็จะกระทบเกี่ยวกับฮอร์โมนพอฮอร์โมนเราหลั่งไม่ดีกล้ามมันก็จะขึ้นช้านั่นเอง